สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 14 มีนาคม คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับในช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง 24U นะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกออกตัวได้ตลอดการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้าฟังกลุ่มมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสายลมบอยสงขลาหรือสายฝนกอพัชรินนะครับซ้อมที่ค่ายกอพัชรินนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดสยามแบงค์ยูโรหรือแอร์เมืองจะนะนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายแบงค์ยูโรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านยอดสยามแบงค์ยูโรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดสยามแบงค์ยูโรนะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยครับโต้แรงขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้หลักเหลี่ยมดีแต่ทว่าหายไปนานนะครับเพิ่งกลับมาเข้ากรุงนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดสยามแบงค์ยูโรนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเกาะติดคิดตังก็ว่าได้นะครับวันนี้ขวาคอล็อกตีบุดุดันแล้วก็ไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคง แล้วก็มีการต่อยต่อเนื่องเป็นประจำครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสายลมบอยสงขลานะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้าน เด่นปะแตทอพาน 47 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านก้องธรณีพักยกรังสิตเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสายลมบอยสงขลานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดสยามแบงค์ยูโรนะครับก็แพ้คะแนนทางด้าน แสงชัยช้างนครศรีเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านธนูเพลิงน้ำใสชุดวิวานะครับเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับที่จังหวัดสงขลาก็เหลือเวทีไปนานนะครับเหลือเวทีไปเกือบ 2 ปีนะครับและก็เพิ่งกลับมาใหม่ครับผมมองว่าวันนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับ102 ปอนด์คือตัวแปรนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้คู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับชอบมวยเข่าในอาชีพวันนี้เกาะติดคิดตังนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสายลมบอยสงขลานะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มหรือแสนชัยลูกกรมหลวงนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายวอวังพรมนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรหรือ ทูบิลีสอดยูโรยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายแบงค์ยูโรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด119 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับชั่งน้ำหนักได้119 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.3 ลดไป 0.3 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นมวยสองกาดนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วก็อาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเรียกว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ เจอกันในพิกัด 119 ปอนด์นี่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเบิกฟ้ากินเปเปอร์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านราชบุรีเล็กสิทธิ์ราชบุรีเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2566 ที่ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเสือบุกบังมัดคองตัน เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน คงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับหรือแสนชัยลูกกรมหลวงนะครับมองว่าฝีมือดีกว่าฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคงเดชปิยพันธ์ฟาร์มนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมหรือชื่อเก่าคือเจ้าคมกิจอขวัญทองหรือราชานนท์นักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนหรือปอประจักษ์หรือภูเก็ตไฟขับ1 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด 114 กับ 115 114 คือเพชรซิงเกิล ส่วน 115 คือปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.5 ลดไป 0.5 ส่วนทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.9 ขาดไป 0.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับก็เป็นมวยจากภูเก็ตนะครับเป็นน้องชายของเจ้าน่ารักปอประจักษ์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักศาสตร์แข้งแทงเข่าครับโต้แรงแล้วก็มีเข่ายัดไส้บรรยากาศดีสิ่งแวดล้อมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมหรือคมกิจอขวัญทองครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมมวยฝีมือจัดจ้านแข้งขวาโต้แรงเข่าขวางในดีแล้วก็โยนแทงสมองมวยดีรวดเร็วนะครับตีหัวเข้าบ้าน ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับยังสะกดคำว่า ชนะไม่เป็นเลยนะครับ 3-4 ไฟนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเจริญเงินบุญลานนามวยไทยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ใส่ทองเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังของด้านปืนกลสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับก็ สดจากขั้วสดจากเต้าก็ว่าได้นะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรวานอนในยกสร้อยครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมนะครับชอบไปที่ทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับร่างกายดีครับฝีมือดีเก่าเก๋าเกมวันนี้ผมมองว่าแจ้งเกิดแน่นอนนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวหรือสิทธิ์จอนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไฟนี้ซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์นะครับอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับวันนี้เจอทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้หรือเพชรเออ่างทองหรือจ่าบ่าวกองสืบนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์นะครับ เจอกันในพิกัด 113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.1 ลดไป 0.1 ส่วนทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.5 ลดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเปิดเกมเตะ ต่อยหนักแรงแล้วก็บู๊ดุดันครับเดินติดติดอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับหรือออัจฉริยะนะครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเก่าเก๋าเกมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะหรือกอกลมเกลียวนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านกระดูกเหล็กนะครับก็ ไปชนะน็อกทางด้านเพชรสุพรรณปอประจันศรีในยกที่ 2 เมื่อที่ 7 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์และก็มาเสมอกับทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทอง เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับเก่าเก๋าเกมความแข็งแกร่งแข็งแรงดีกว่าฝีมือมวยก็ดีกว่าครับเคยชนะมาวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ